ค่ะ สวัสด
คร่าวๆให้ท่านทีราบนะครับหลังจาก
ทุกท่านนะคะพบกับช่องโมมี่คำคุณลำเพลิน Official นะคะ
จบชุดการแสดงชุดนี้แล้วเนาะนะครับก็จะเป็น
วันนี้เดี๋ยวมีอะไรเซอร์ไพรส์นะคะ
การ การเปิดงานนะครับชมมหรสพสมโภชตลอดทั้งคืนจนสอดแจ้งไปเลยนะครับ
อันนี้ หลาน หลานหลานใครเอ่ย
สนุกสนานร่วมกันสำหรับ พี่น้องแฟนเพลงนะครับทั่วประเทศวันนี้
ช้างจักรพันธ์ครับผม
สร้างจักรพันธ์แต่ว่าสร้างจักรพันธ์นี่ยังบ่รู้
เราดีใจเป็นอย่างยิ่งนะครับที่เป็น ส่วนหนึ่งที่เป็นให้การต้อนรับนะครับ
ยังบ่ฮู้แม่นบ่ เพิ่นนั้นได้ฮู้ว่าว่าหลามา
ครับ
น้องซื้อหยังพี่หลาซื้อหยังลูก
ชื่อชื่อบาทครับ
ซื้อบาทน้องบาทแต่ว่าน้องช้างยังบ่ฮู้ว่าว่าหลานมา
เออ ใช้เนวสั่น ว่าผ่านคอยแล้วว่าเป็นอย่าง
เดี๋ยวเขาสิไปเซอร์ไพรส์มากับผู้ใดก่อมากับยา
ครับมากับยาครับ
เออนะครับ
มากับยานางอยู่ข้างหน้าเลย
ครับ
โอเคไปเฮาไปไปด้านหน้าเพิ่นนั่นเพิ่นบ่รู้เด้
วันนี้ลูกหลานชุมชนสามส่วนต้องขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางนะครับ
เพิ่นบ่รู้บ่เห็นกันโดนปานใดแล้ว
หลายปีอยู่ครับ
นางพ่อปู่ของ
โอ้ บ่เห็น
ทีมการแสดงนะครับของหนุ่มโจด้วยเนาะ
บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิจำได้บ่ครับ
เอาบ่ฮู้ว่าพอดีจำได้บ่รู้แต่ว่า
นะครับที่ ขออนุญาตขึ้นบนเวทีนะครับก่อนลำดับการแสดงนะครับด้านหน้าเวที
รู้แต่ว่าอันเพิ่นมาเพิ่นมาอยู่หม่องนี้แล้วแม่นเนาะ
ต้องเสียเวลาสักครู่หนึ่งนะครับ
ครับ
อ๋อ
ผมไปเปิดเบิ่งแล้วได้เห็นเพิ่นอยู่ใน
ใครที่จับจองหอที่นั่ง
อ๋อ
คณะนะครับ
ครับ ด้านในบริเวณนะครับ
ไปเปิดเบิง ไปเปิดเบิงก็เลยเห็นอันสร้างจักรพันธ์อยู่ในคณะ
เชิญนี้ ติดจองไว้นะครับ รอบัตรรอตั๋ว
โอเคค่ะไปเดี๋ยวเฮาสิพาไป
ใครมีบัตรมีตั๋วนะครับ
มาลงละ
ผ่านเข้าประตูทางเข้า
ลงละป้าดพี่น้องอันนี้เป็นจะเป็นบรรยากาศหน้าหน้างานนะคะ
นะครับวันนี้ช่วยกันทำบุญ มหากุศลนะครับ กฐินสามัคคีสามสวนกลาง และพี่น้องชาวสามสวนทั้งหกหมู่บ้านนะครับ
เฮ้ยบัดนี้เพิ่นเพิ่นเพิ่นก็บ่ฮู้เด้ช้างจักรพันธ์ก็ไม่รู้ เอาบัดนี้คือคือได้ฮู้ว่า คือได้มาหาฟังทางนี้
บ้านบ้านอยู่แถวชัยภูมิเนี่ย
บ้านอยู่ชัยภูมิบ้านอยู่บ้านใดบ้านใดลูก
อยู่บ้านทองสำราญครับ
บ้านทองสำราญ หาเพิ่นบ่
อยู่อำเภอภูเขียวนี่ครับ
ครับผมอ๋อเพิ่นบ่ได้พ้อกันโดนแล้ว
ตั้งแต่เพิ่นอยู่คณะวีระพงษ์พู้นล่ะครับ
มาพี่นะ ครับ บ่ได้พ้อกันตั้งแต่นั้นตั้งแต่เจ้าของอายุเท่าใด
น่าจะปปสี่ปห้า
ปสี่ปห้าตอนนี้เด้
ปหกแล้วครับ
ปหกป้าดหลายปีอยู่ค่ะพี่น้องหลายปีหลายปีเอาบัดนี้เฮา ภาภารกิจ เออเบิ่งเด้อเพิ่นเพิ่นสิว่าจั่งใด อ่าพี่น้องเข้ามาด้านในแล้วมาย่างตามเอื้อยมา มาด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้ มาพี่น้อง เอาสิพากัน นี่คือหลังเวที ป่ะ เว้ย พาเพื่อนไป เลี้ยวนี่เลี้ยวขวา อ่าเลี้ยวขวา อ่ะ เลี้ยวขวาลูก เลี้ยวขวาไปทางไหนอีกอะ
ภูสำเภาเด่นสง่า ผืนป่าสีเขียว
เลี้ยวซ้าย
คดเคี้ยวลำน้ำถม
เดี๋ยว แม่นเอื้อยจำถูกบ่เนาะ
เที่ยวชมกลางกลุ่ม วัดราชคีรี
มาหรือยัง ช้างจัก พันธ์
มาแล้วครับ
มาแล้ว จ้าเอ๋มีคนมาหา เขาบอกว่าไม่ได้เจอเธอนานมากแล้วอะ
โอ้เสียงใคร
สวัสดีครับบาส ลูกหลานมาหา
<laughs> มันจำได้อยู่ได้อล่ะโอ้ไปยัง เออไปยังเข้าไปลูก
เขาหูจักว่าอยู่นี่
เดินเข้ามาเลยลูก
ฮะ
เขาหูจักว่าอยู่นี่
เออเพิ่นไปถามมันแหน่
ยายเข้ามาเลยครับมาเข้ามา
ไปลูกไปลูก อือ
นี่เราจะมานั่งเฝ้าวันคืนนี่ของสิเสีย ดีครับ
อันน่ะบ่ได้พอกันแล้วหลาน
หลาน
หลาน
หลานเพิ่นบ่ได้พอกันโดนปานใดแล้วเพิ่นว่า ดีใจบ่
ดีใจครับ
ดีใจครับ
อ่า
เออ
มากับไผล่ะยายดิ
มากับย่า
มากันยา
ยาย ยายดิบัดนี้ข้างหน้า บ่เข้ามาบ่
ยาอยู่ค่ะ เออ
ยาเข้ามา
ฮะ
ย่า ย่าเราบอกกล้าย่างมาครับ
เอาเนี่ย
เอ้า
เป็นหยัง
ยามา
เป็นหยังคือว่ากายยังอะ
แล้วบอกว่า
คือกันบ่ นะคือกันบ่
หนักคือกันนะได้
วิ
แล้วบอกว่าจังไดแล้วคือบ่มา
เออหนักคือกันบ่หนักคือกันบ่บ่เบิ่งหนักคือกันบ่
ญาติทางกัน ญาติทางพ่อครับ
เออ
ญาติทางหลวงพ่อ
แม่นบ่
อย่าทางหลวงพ่อเออเพิ่นว่าอยู่
ญาติทางพ่ออั่น พ่อเพิ่นเป็นลูกชายพ่อเพิ่นน่ะเป็นลูกชาย
เออ
อ้ายพ่อคือจั่งใด
เออก็ถามว่าอันเพิ่นสิจำได้บ่บ่รู้คือกันครับว่าซั่นบ่ได้พ้อกันโดนปานใดแล้วโดนอยู่ครับ
แต่อีสานไกล
เออ
อัน
อยู่ชัยภูมิ
ภูเขียวเนี่ยเนาะ
ตั้งแต่อยู่บ้านหนอง
มันน้องกรุง
เอาก็ถามถามว่าอันคือรู้ว่าว่าจ้างจักรพันธ์อยู่นี่เพิ่นว่าเพิ่นเบิ่ง
เนาะ โอ้
เบิ่ง YouTube เบิ่ง YouTube อุ้ย
เบิ่งอัน YouTube เอ อเพิ่นดู YouTube เลิศบ่ล่ะ
เก่งแท้
โอ้ยพี่น้องมื้อนี้เสียงก็บ่ค่อยมี
เป็นตาอายเนาะ
เอา
เสียงแล่นเข้าป่าล่ะ
เออ อันนี้มาหาฮู้แล้วแม่นบ่ฮู้เต้นแล้วแม่นบ่บัดนี้
เป็นอยู่นี่ล่ะ
บอกย่าเขามาติละลูกของย่าเขามาหาก็ได้
เออ
หน้ากำลังสิล่ะหน้ากำลังสิอุ้ยหน้า
เฒ่าแท้น่ะ
เป็นหน้าแล้วล่ะเอ้อ หน้ากำลังสิแต่งหน้า
เย้ อันภารกิจเสร็จเรียบร้อยค่ะเดี๋ยวไปด้านหน้าเฮาบัดนี้เออ
คือหูว่าอันหูจักกับช้างจักรพันธ์
ไปหาไปอยู่เต้นเนาะไปอยู่เต้นเพิ่นไปถามนะโม
เออบางว่าถามชื่อคนแต่
เพิ่นไปถามนะโม
ไปถามชื่อคนแต่
เออ
เออยังว่า
อันนะโมก็เลยหาก็เลยว่าเออพอดีเลยเดี๋ยวสิเข้ามาว่าซั่นอืมบ่เข้ามาได้จังใดมันน่ะจูดปูนอยู่ฟ้าวแล่นไปว่าซั่น
เออ
<laughs> แต่งตัวทันได้แล้วอยู่ก็เลยพาหลานมานะคะเอาล่ะ
อ่าน้อง
ค่ะพี่น้อง
น้องไอ้น้องน้องยังก็คือ น้องบ้านน้องบ้าน
น้องบาส
ตายแล้วหน้าก็จำชื่อ
พี่น้อง
น่าก็จำชื่อหลานบ่ได้บ่ได้
ร้านบ่ได้
นะ
พ้อกันโดน
กระโดดเนาะ
เออนะคะ
อย่าทางพ่อ
ค่ะ
นี่แหละ
นั่นนะ
ย่าทาง
ครับพี่น้องพี่น้องทางชัยภูมิ มาหลายอยู่วันนี้วันนี้ชัยภูมิจะรักจักรพันธ์ไหม
เออวันนี้ชัยภูมิจะรักจักรพันธ์ไหม
คือเมื่อคืนโคราชรักมาก
บ่ฮัก
เออ
ยังยังต่อยัง
เออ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 โอเคเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศด้านหน้านะคะ
อ่า
ก่อนไป ก่อนก่อนไปดูด้านหน้าเวทีพอดีถามน้องถามหลาน นี่ก็มีจากเป็นป้าแล้วเนาะ ป้า บ่แม่นสิเป็นอันนี้หรอบ่ เออเป็นยายหรอบ่อันนี้เพิ่นนี่ก็ลุงแหม
ย้ายแล้วล่ะ เป็นลูกเหรอพี่น้อง
ลุงแหม
เอาไปเอามามัน อั ย่าให้เอิ้นว่าหยังก่อนนะ
ให้ให้เอิ้นว่าลุง
ให้เอิ้นลุงซะ
เออ อันนี้เพิ่นอยู่ ป.ใดก่อลูก
อยู่ปหกครับ
อยู่ ป.
ปหกแล้วพี่น้อง
หก บัดใหญ่ขึ้นมาสิไปทางใดบัดนี้
ก็ไปเป็นไปนำหมอลำคือเก่าล่ะครับ
เป็นนำหมอลำคือเก่า
เออไปนำหมอลำ
ฟาดคือคือเก่านี่คือว่าตะกี้ก็เป็นหมอลำแม่นบ่
ครับ
ให้เดินทาง
บ่ครับ <chuckles>
บ่บ่
ให้เดินทางตาม
มาว่าคือ
บ่
ลุงบอก
มาว่าผู้อันมาว่าคืออันลบมาเกิดใหม่ไทลา
เออ เพิ่นคือว่าเพิ่นสิเป็นหมอลำคือกับลุง
ครับ
ลุงไหนลุงไหน
อือลุงไหน
สร้างครับ
ล่าสุด ล่าสุดสิตามรอย
ล่าสุด
สิตามรอยลุง
ลุงสร้าง ลุงสร้าง
อันนี้ลุงช้าง
ลุงใด ลุงสร้างเห็นบ่
ลุงสร้างจักรพันธ์
กู ไปละหน้าหน้าอยู่ว่าซั่น
เออ นะ บัดได้เป็นลุงแล้ว
โอ้
เอ้า มีแต่ผู้เฒ่า ๆเด้อบัดนี้
เป็นลุงแล้วบัดนี้
นะคะ
พี่เอมี่ก็สิเป็นยายแล้วเด้เนาะ
เออ ย้านได้เป็นยายวะเออ
เป็นยายแล้วล่ะ
เป็นยายคือเป็นป่าให้เป็นป่าก่อนซะ
ป๊าด
เป็นป้าซะ
ตั้งใจเอาเด้อลูกเด้อ
ครับผม
เออเอาให้มันแบบ
ตอนนี้ก็
หน้าตาได้อยู่นี่เอาดังขึ้นน้อยนึงนี่
อืม
โอ้
เนาะ บ่เป็นหยังดอกมีหมอ
คือลุงบอก
ครับ
เออ <laughs>
เอาเอาให้คือลุงเนาะ
คือลุงอะรำได้บ่ รำได้บ่ ร้องได้บ่
มึงว่าสิได้อยู่บ่
บ่บ่รู้กันครับ
บ่รู้ว่าซั่น
เอ้า เอาลอง ลองเบิ่งร้องร้องเพลง
ต้องหัดเด้
ร้องเพลงให้ ร้องเพลงให้อั่น
ต้องฮัดแต่หน่อยๆได้ลูก
ฟังแหน่
เป็นตาเทศแหลม่วนเท่าล่ะ
เออ เออ แม่นอยู่เป็นตาเฮ็ด ได้บ่ หรือ หรือว่าทัน ทันได้ฝึกบ่
ยังบ่ฝึกเลยครับ
ยังบ่ฝึก
ฟังหลายๆปหกฟังหลายๆลุงฟังตั้งแต่ลุงฟังแต่ปสี่พู้น
แม่น แต่ว่ามัก สิตามรอยลุง
ครับ ตอนนี้ก็ไปเป็นดีเจอยู่นำพ่อสวรรค์ชัยอยู่ครับ
อืมเป็นดีเจ
อ๋อ เป็นดีเจ
เป็นดีเจ
ครับอยู่นำสวรรค์ชัย
เอาเว้าจั่งใดบัดนี้
ด้วย
ถ้าเป็นดีเจ เอ้า
ก็เว้าออกวิทยุปกตินี่แหละครับ
เอาแซม
เอาแบบ
ไปขายยาให้เพิ่น
เอาลองเว้า
sample
แซมเปิล
เบิ่ง
sample sample sample
หน่อยๆนึงสวัสดีครับคุณหมอ
สวัสดีครับ ผมน้องบาสเด้อครับ มื้อนี้มีผลิตภัณฑ์ตัวใหม่อยากสิมาแนะนำพี่น้อง
อ่า เอาโสมโอที เอาโสมโอที
อืมจื่อได้บ่สมโอที
ยังไงนะพี่น้องยังล่ะ
แนะนำมีหยังแหน่
อ่าเครื่องดื่มชูกำลัง อ่า มันเป็นเครื่องดื่มชูกำลัง โสมโอทีคือเครื่องดื่มชูกำลัง
สมมุติว่า
สมมุติว่า เอา เจ้าของสิเว้าจั่งใดบัดนี้
มันก็บ่มีสคริปต์เขียนให้นี่ล่ะเนาะ
สดสดเลย
ที่สุดก็ส้มโอทีนะครับ เป็นเครื่องดื่มชูกำลังที่มี
สารสกัดจาก
สารสกัดจาก
จากโสม
เออ
โสม
เออ กินแล้วเป็นจั่งใดหั้นน่ะ
กินแล้วดีดครับ <chuckles>
กินแล้วดีดครับ เออ
โอเค
เออ sample sample น้องอาจจะแบบว่ายัง
ได้เด้นี่ได้เด้นี่
ยังแบบว่าเขิน ๆ อาย ๆ อยู่
ได้เด้นี่ผ่าน
ครับ
เออ เขิน ๆ อาย ๆ อยู่ ตั้งใจเอาเด้อลูกเด้อ
จากหลานหลาน
ครับผม
เออ ๆ หลาน
เออเลยลูกหลาน
เออลูกแล้วบัดนี้
จักปีละ
สิบสอง
สิบสอง
สิบสองแล้ว สิบสองแล้ว
โอ้ยกว่า
ยัง
อันยี่สิบแปดเป็นลุงคนเหรอพี่น้องยี่สิบแปดปีเป็นลุงคนเหรอ
นะคะ <chuckles> เออ ตั้งใจเอา
สี่สิบสองสิบเอ็ด
ยังยังสิบเอ็ดอยู่ครับ
สิบเอ็ดอยู่สิบเอ็ดสิบสอง
เกิดวันที่แปด
ประมาณ สิบห้าสิบหกนี่ปีเติมกับไปหาล่ำได้แล้ว
อืม อืม
เปิดเทอมเลยเนาะ
แม่น
เปิดแล้วครับ
เปิดแล้ว
เปิดมื้ออื่นนี่แหละครับ มา
โอ้เฉพาะเพิ่
อ๋อเปิดมื้ออื่น
อยู่ฮอดเช้า
นเมื่อ
อืม
มาอยู่ฮอดเช้านี่แหละครับ แล้วก็พอกลับไปฮอดบ้านปุ๊บก็แต่งตัวไปโรงเรียนเลยครับ
เฉพาะไอ้ต้นเพิ่นเมื่อเพิ่นลาเมื่อ
ป๊าด คือมาสู้ชีวิตแท้ลูก
ว่ามันข่อยจะหน่อยแท้
อยู่ตั้งแต่ฮอดเช้าว่าซั่นสิอยู่เบิ่งหมอลำจนเช้า
ครับบ่บ่แม่นเบิ่งหมอลำเนาะครับ
อ๋อ
มานอนให้หมอลำเบิ่งครับ
เนาะ <laughs>
เออเสื้ออยู่นี่เสื้ออยู่
ย่ายัดผ้าห่มยัดอิหยังใส่กระเป๋าเรียบร้อยแล้วครับ
เพิ่นรู้จักอยู่นะ
อ๋อ เพิ่นรู้จักอยู่เรียบร้อยบ่เป็นหยังดอกมีหม้องนอนแล้วเนาะ
ครับ
บัดนี้รู้จักหม้องนอนบ่อนนอนแล้วบัดนี้ เอาตั้งใจเอาเด้อ
เออ หม้องอาบน้ำก็มีอาบโรงเรียนโลด
ขยันตั้งใจเป็นเด็กดีนะครับ
ครับผม
โอเค ไปเฮาบัดนี้เว้าแล้วก็ไป
ได้ครับบ๊ายบาย
ครับ
นี่ค่ะพี่น้องคนด้านหน้าป๊าดหลายหลาย
ครับ กราบเรียนท่าน
บัตรราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะอันนี้
ประธานในพิธี ท่าน
นะคะ
ผู้นำท้องถิ่นผู้นำท้องที่
เอาละค่ะโอ้ยคนหลายแฮงข้างในก็หลายนะคะ
กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
ช่วงนี้
ชาวตำบลสามสวน
คลิปนี้นะคะ ฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ
พ่อแม่พี่น้อง ที่มาร่วมงานบุญกฐินในวันนี้
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อค่ะ ช่วยช่องโมมี่คำคุณลำเพลิน OFFiCIAL ดูเพื่อความสนุกสนานนะคะไม่มีดราม่าจ้า
ครับกับผมประสิทธิ์ทาจันทร์ครับสมาชิกสภา องค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิเขตอำเภอบ้านแท่น
นะคะฝากพ่อแม่พี่น้องไว้ด้วย
วันนี้รู้สึกยินดี
ละกันนะคะ
แล้วก็
เดี๋ยวคลิปหน้าเป็นยังไง
รู้สึก
อัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะ
ยินดีมาร่วมบุญตั้งแต่เมื่อวานผมก็ได้มาร่วม
สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
กับท่านกำนันชวลิต